ผู้ที่ให้ความไว้วางใจ กับนายกโต้ง มาดูแลจังหวัดชุมพร ในฐานะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ เยอะแยะมากมายพี่น้องที่ยังอยู่ที่บ้านที่ยังมาไม่ได้ หรือมาไม่ทัน หรือว่า นะครับบอกก็ว่า ในวันที่22นะครับ22 กันยายน 67นายกโต้ง นะครับ ทำงานมา เป็นสจ เป็นประธานสภา
จำได้แค่ไม่กี่วันลืมไปหมดรักนายกโต้ง เสียงเข้มแข็ง วันที่22เหลือเวลาอีกวันเดียวผมเชื่อว่าคะแนนพ่อคารวะแต่ตาพี่น้องทุกคนครับพ่อครับ จอต่อส่วนหนึ่งมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับนายกนพพรดุสิตนายกโต้งของพวกเรา ภายใต้ที่พวกเรา และพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเราตั้งอกตั้งใจส่วนหนึ่งนะครับอยากมาให้กำลังใจกับนายกโต้งอยากมาให้กำลังใจกับทีมพลังชุมพร นุสิทธิ์ได้เป็นตัวแทนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรใครเห็นด้วยกับผมสักเสียงดังๆนิดสิครับ อีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่ง วันที่22สภายังไม่ปิดประทำไมผมเองคงจะภูมิใจหน้าบ้านทั้งสามคน ทางผมอยู่เขตหนึ่งซ่อลูกช้างอยู่เขตสามแต่ว่าเราเดินในสภาผู้แทนราษฎรให้เพื่อนบอกว่าคะแนนนายกโต้ง250,000 คะแนนพี่น้องครับ เชื่อผมนะ เชื่อนะโอเคก็เชื่อผมทีนี้พี่น้องชาวอสมอยู่ไหมครับอสมยกมือสิครับ ผมเชื่อครับพี่น้องครับ ว่าด้วยความรู้สึกของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร ที่จะให้กำลังใจ ให้โอกาสนะครับบุคคลที่ทำหน้าที่บุคคล บอกผีบอกหลอกใช้พลังกันมากหมาฝนตกก็ไม่กลัว เรามีลมตกหมาเราก็ไม่กลัวเรามีเสื้อฝน เท้าคูห้ากระดาษกาเปียกไม่เป็นไรครับผมว่าจะนายกโต้งโอ้คะแนนมาได้หมาพี่น้องมาช่วยกันกาสิ่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพรจะขึ้นชื่อและเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย นั่นก็คือพลังแห่งความ คิดความร่วมมือความร่วมแรงความร่วมใจ กาคะแนนเลยครับ ผมเอาไว้เสียแน่บอลได้อย่างเป็นระบบ พวกผมสามคน ผมซอซอวิชัย ซอซอซอสั้นเซตังโยเขตซ่อง เราอยู่ที่กรุงเทพเราเป็นซอซอสังกัดพรรครวม เขาจารึกและเขายอมรับชาวจังหวัดชุมพรแค่นั้น
ช่วยลดเสียงเพลงกันอีกนิดครับ ช่วยเบาเสียงเพลงอีกนิดครับ นายกโต้งไม่แค่ หันต้องการที่จะให้พี่น้องที่มาทาง8 อำเภอ ฉะนั้นครับ พี่น้องจะถ่ายรูปพี่น้องจะหอมแก้ม ทิวนี่ครับพี่น้องครับ ในคนตาแสนั่งตรงไหนยกมือส่งเสียงที ในละแม่ละแม่อยู่ไหนครับส่งเสียงให้พวกเราที่พี่น้องตาเบอร์หนึ่งทางเพศส่งเสียงให้นายกโต้งได้ยินที่พี่น้องครับ และที่สำคัญ สวี อำเภอเมืองเดียว มีคนท่ามหมา พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย คนเป็นนายกอบจ คนที่เก่งในชุมพร เขายกนิ้วให้กับนายกโต้ง คนที่ดีในชุมพรเขาหมอไปนายกโต้ง4 ปีเกิดนายกโต้งลงคนเดียวเปิดบัตรเลือกตั้งตั้งเน้นเบอร์หนึ่งตั้งกากบาทให้กับนายกโต้งใช่ไหมครับถ้าใช้พวกท่านป๊บเพื่อกันที่ ให้มีดอกไม้ ให้ดอกไม้ ให้มือคือสิ่งที่จะหมอเป็นกำลังใจ ให้กับนพ ท่านกำลังรอที่จะฟังนายกโต้งมาคุย ผมไม่ต้องหลาวนะครับว่าพลังของแก คนนุ่มอย่างนายกโต้งไม่เคยมีประวัติเสียหายคนนุ่มอย่างนายกโต้ง ตั้งใจทำงานไม่เคยทำผิดกฎหมายแม้แต่ข้อเดียว ซ่อซ่อสั้นแซ่ตังก็มาปบมือซ่อซ่อสั้นแซ่ตังนี่ครับ โซนใต้ครับ ต้องส่งเสียงให้ซ่อซ่อลูกชายครับปบมือสุพลสุรชัยพี่น้อง แนะนำ ซ่อจอที่จะเป็นซ่อจอในนามพลังชุมพรกันอีกเจ้านานครับ ปะทิวครับสู้ปีชางามพิวพาเบาสู้ปีชาเดินนะครับปรบมือครับปีชาที ด้านโรถวันนี้ครับยกมือที่ อภิชาติจีนโดนครับที่ไหนครับ อันนี้คือคนตะคริวครับ ท้าวแสครับ นางสาวพันธมี มิ่งขวัญครับ เดินตามอยู่ เดินตามอยู่ครับ เดินตามอยู่ วัชพล ชุมพร ธันวา ทองอำพลครับ แล้วก็หรอยว่าเพื่อน ทวีศักดิ์ สุขธานินครับ มาโนช สุขวิทย์ครับ เสร็จแล้วก็ยังมีอภิชัย อินทนา ของพี่น้อง สจ. ของคนเมือง สวีครับ ประทีป รักผี เอา ใครเตรียมน้ำ ใครเตรียมน้ำให้ท่านนายกโต้ง เดี๋ยวได้ฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ รูปร่างหน้าตาดี เสร็จแล้วยังพูดใจ ในฐานะคนรุ่นอายุผม เห็นนายก อบจ. มาอย่างน้อยห้าหกคนแล้ว แต่ภูมิใจในความเป็นนพพรอุทิศ นายกโต้งเบอร์ 1 ของพี่น้องชาวชุมพรครับพี่น้องครับ หลังจากนี้พี่น้องจะ ใครอยากได้ดอกไม้ก็เชิญที่นะ
และจริงใจ ใกล้ไกล ไปถึงเสมอ จากท่าแซะถึงละแม ดูแลครบทั้งแปดอำเภอ พลังชุมพรผลักดันคนทำงาน เราเลือกนายกโต้ง
ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรครับ ฝนต้องหยุดตก เพราะถ้าไม่หยุดตก เกรงว่า FC ผมจะเปียก เพราะฉะนั้นตอนที่ 5 โมงกว่าๆ ฝนตกไม่เกี่ยวกับนายกโต้งนะ เกี่ยวกับ ส.ท. วิชัยลูกนะครับ ก็ขอกราบสวัสดียังพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติกับพวกเรา การเลือกตั้งนายก อบจ. นี่กับการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านถ้าหมู่หนึ่งหมู่ใดลงคนเดียว พอถึงวันเลือกตั้ง คนนั้นจะได้กี่คะแนนไม่ได้เป็นประเด็นครับ แต่การเลือกตั้งนายกเราก็ระวังกันเต็มที่ ช่วงนี้พี่น้องสามารถเดินตามสะพานนะครับ เลียบคลองนะครับ พี่น้องจะเห็นทิวทัศน์นะครับ เห็นวิวเติม และสามารถเดินไปถึงเกาะ